เฮ้ยตัดง่ายเลยโอ้
มันก็ติดง่ายเนี่ย
เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับคันนี้
สวัสดีครับผม
เป็นตัวนี้ตัวนี้กี่แรงครับพี่
แหม
ตัวนี้ 14
14แรง
สูบเดียวใส่เทอร์โบ
14แรงเกาะโบ
วิ่งได้ถึง300ไหมพี่
กว่ามั้ง
กว่า
400กว่าแล้วไง
โอ้ไม่ได้ขิงไม่ได้คุยเลย
โ
ไม่ได้
เนี่ย
ห
ขิงนะเนี่ยไม่ได้ขิงนะเนี่ย
ไม่ได้
มาถึงบ้านพี่เอแล้วครับ
โอ้พี่ไปเดินท่อเลดพวกนี้อยู่ไหนอะ
ที่พิจิตร
นี่
ที่พิจิตรนะ
สายทำมาหา กลิ่น โอ้โหมาบุกบ้าน
มาเมื่อกี้ที่มันพูดอะสายธรรมานี่มันจะแปลคลิปนี่มันนึกไม่ออกไงมันก็เลยพูด
นึกไม่ออกกันนะ
นึกไม่ออกไงจะเล่นเองนึกไม่ออก ใส่เทอร์โบอินเตอร์ครับ
ตามให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
เอาตาเลยโอ้โห
พี่อันนี้เทอร์โบของอะไรอ่ะ
มันเป็นเทอร์โบพี่เล็ก
พี่
ฮะ
ส่งมา
เล็ก
อ๋อพี่เล็กเทอร์โบเหรอ
พี่เล็กเทอร์โบ
พี่เล็กเทอร์โบใจดีมากนะ
เทอร์โบอะไรวะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ส่งมาให้ผมลูกหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มัน
นี่เนี่ยฝาหอยแครงเก็บ
เวเกต
วัดเกต
มาใส่
อ๋อ หอยแครงใช่ไหมเนี่ย
หอยแครง
แม
อืม่
อันนี้เป็นเครื่องกี่แรง14เหรอ
14
สูบเดียวก็เฟี้ยวได้ครับเกาะโบ
โอ้สูบเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ
สตาร์ทข้างในมีน้ำมันไหมเนี่ย
นี่
อะไรหรอ
ถ้ามันไม่แตกหมดอะเนี่ยร้อยสายแตกเราก็เล่นกันมา
ไหนไหนไหนอยากฟังเสียงแล้วเนี่ยพี่
สายมันแตก
นี่เลยลาว
โอ้โห
พี่อินเตอร์นี่เขาก็ส่งมาทั้งชุดเลยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เราอันนี้ครับพี่เล็กก็ส่งมาแค่นี้
มีฮอต100ตัว
แต่นี้เราไปเดินมาใหม่หมด
อืม อ่า
อู้ผ้าหนูอยากโชว์อ่ะ
ชุดนี้เราไปเดินมาใหม่หมด
ปาด
มา
พี่เอไหม
ไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวแล้ว
แซมสตาร์ทได้เหรอพี่สายไหม
เฮ้ยมันจะดีดปากเขาไหมสตาร์ทยากไหม
เอ้ ยเผื่อพี่จะได้ช็อตเด็ดมาเลย
เฮ้ยลอง
ลอง
ลอง
ไหนลองหน่อย โอ้โห
มาผมสตาร์ทให้ไหม
ขวัญนะ ขวัญนะเชีย
พี่ไม่ต้องล่อไม่ต้องอะไรเหรอเอาวัสลีนไหม
ไม่ต้อง ต้องใช้ว่า
มันต้องใช้วัสลีน
คนมองพี่เต็ม
มันก็ติดง่ายเนี่ย
ไม่ใช่กับโบ
โอ้มันดังอย่างนี้เลยเหรอ
มันดังเอาเลยพี่
เฮ้ยมันหอนด้วยเหรอ
อือ
เออหอนเหรอพี่เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยน้ำมัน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  น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
มันคือกระจายเลยอ่ะ
รอบมันเกิน
เหรอเฮ้ยแล้วพี่วิ่งไปมันจะไม่หมดเหรอน้ำมันเครื่องพี่อ่ะ
แล้วถ้าเราขับวิ่ง
ไม่
รอบนี้ไม่ถึงนี่
ถ้ารอบมันเกินวัดเกตมันไม่ตัดเหรอ
อ๋อ
ไม่ตัด
เฮ้ยมันมีเทอร์โบด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
มันดันออกนี่เลย
เดี๋ยว
น้ำมันออกใหม่พี่
ทำไมวัดเกตไม่ตัดอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกันอันนี้มัน
อู้
เหมือนรอบเครื่องมันเกินแล้วมันดันน้ำมัน
พังแล้วพังแล้วพี่
อ๋อ
มันอย่างนี้แหละ
อัง
พังแล้ว
เออพังแซมกู
พังเอ้ยพัง
โอ
แซมด้วยตายเลย
้พี่โอ้บาง้ทีอะทำรถผมเกินไปอะโอ
โอ
ไหนดูนี่มันออกตรง้ไหน
ออกรูระบาย
โอ้ออกนี่เลยเหรอ
ใช่รอบมันเกิน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ๋อแบบว่ารอบเครื่องมันเกินปุ๊บมันตีมาเลย
เอาแล้ว
จะออกเลย
ไล่พวกนี้มันเกินไปเลยไหมมันออกไหม
ไม่ออก
ไอแต่ทำไมไอเทอร์โบมันออกอะ
มันดันไง
มันดันแรงใช่ไหม
มันอะไร
แล้วถ้าเราวิ่งหลังถนนมันไม่เกินเหรอพี่
แล้ว
ก็เกิน
มีออกไหม
ก็ออกอย่างนี้แหละแต่ถ้าไม่เกินถึง
สายทำมาหากิน
ถ้ามัดเคยมัดวัดไม้แล้วเครื่องจับเทียบกันอ่ะมันได้60กว่ากับ70
โอ้อันนี้สายจวด หนึ่ง
นี่เหรอ
วิ่งได้60 เอง
อันนี้เป็นโครงย่ำนานะ
อ่า
อ๋อนี่เป็นโค้งย่ำนา
ใช่ถ้าโครงหลังถ้าเป็นพวกใส่พวกกระทิงแดงพวกอะไรก็
ดู
น่าจะประมาณ80
โค้งย่ำนาพี่เอาไปย่ำสักทีแม่งแต่เกาะโบน
เอาลองโครงผม
เดี๋ยวเรามาดูโบครับ
อ๋อมันตีกลับมานี่เลยอ๋อ
ใช่มันดันน้ำมันเครื่อง
สูบเดียวติดโบ
มันดันขึ้นเนาะ
ขึ้นไหลออก
เฮ้ยทำไมไหลออก
เนาะน้ำแตกปะตุง
น้ำแตกอ่ะ
ครับ
พังแล้วตุง
แล้วพี่ต้องเช็คน้ำมันเครื่องบ่อยๆมั้ย
เฮ้ย
ดูมันน่ารักดีเว้ย
ถ้ามันไม่ดันก็ไม่เช็ค
เขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกไอ้
อินเตอ ร์วอลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ
นั่นแหละ
โอ้นั่นแหละนี่มันนั่นแหละ
นั่นแหละ <laughs> ใช่
ยังไม่ได้บอกเลย ทั้งหมดเท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่
นี่ครับสายทำมาหากินครับเดี๋ยวเราจะไปย่ำนาอยู่แถวบุรีรัมย์ครับ
พี่เนี่ยเฉพาะเทอร์โบเนี่ยที่พี่ทำเนี่ยที่เกาะมาเนี่ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ยไม่รวมเครื่องอะถ้าเกาะ
เนี่ยโทรมาเลยนะเนี่ย เขาติดโบยังไงครับ
ที่เกาะเฉพาะเกาะนะรวมเทอร์โบด้วย15,000
ใช่ 15,000
อันนี้ 15,000
15,000โอ้โห
แต่
โบอะไรทำไมมันน่ารัก
แม่เครื่องเดิมไหมนี่
เครื่องทำมาหน่อยหนึ่ง
ได้ยินข่าวว่าคันนี้หมดเป็นแสนนะพี่
คันนี้หมดอะไรมันแสนแหละทำมา
อันนี้รวมซื้อเครื่องกับทำเครื่องหมดแสน
ทั้งคันอ่ะเครื่องด้วยชุดแต่งด้วย
รวมโครงรวมหางไหม
ไม่รวมเฉพาะเครื่อง
เฉพาะเครื่องไหม
อันนี้เป็นโค้งของอะไรอะตาอะไร
เฉพาะซื้อกับทำนี้คันนี้
อันนี้มือลิง
มวยเล้ง
หมด
เฮ้ยซื้อมาโชว์หรือว่าซื้อมาทำงาน
รถใช้งานผมนี่
เลิกอันนี้รถใช้งาน
อันนี้ทีเด็ดเลยไหมเนี่ย
เลิก
โอ้
เอ้ยรถใช้งาน
ไม่อย่างเท่เลย
อันนี้วินกี่นิ้วเนี่ย5นิ้วเหรอ
มันต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอพี่
5 นิ้วอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยมีใครทำหรอก
เฮ้ยทุกคน
ระบบ 4เกียร์ครับ
เนี่ยพี่เอผมสงสัยอะที่เขาเอาไปกึงอะกึงมันกึงลงไปปุ๊บสายพานมันจะลงไปเสมอเลยเหรอ
คันนี้พี่เอบอกว่าทั้งหมด
ว่าไง
มันก็กึ่งร่องเรา
เป็นแสนครับ
มันก็อย่างนี้แหละ
รวมซื้อด้วยแล้ว
ใช่ไหม
เราก็กึ่งไปใช่
ก็รวมทำ
อืม
นี่เป็นรถย่ำนาพี่
น่าจะโมเต็มคันนี้เต็มสูตรไหม
เป็นสายทำมา
พี่
อันนี้รถของพี่เอนะ
เต็ม
พี่ถ้าใส่เทอร์โบ F55 นี้ได้ไหม
โอ้
มีของพี่โกบางเลนทำอยู่
เหรอ
พี่โกบางเลนเทอร์โบ2ลูกนะที่แซมไปดูมา
อันนี้เขา
เออ
ใช้งานนะเนี่ยเขาไม่ได้ทำโชว์นะ
อ๋อที่เกาะโบนะนะ
ที่บอกว่ารถมัน
ไอ้คันที่ว่าสตาร์ทโชว์นั้นไปเจอพี่ให้จำได้ปะ
เออ
อ๋อ
น่าเทอร์โบ 2ลูกของพี่โก
จำได้
เหรอ
พี่โกบางเลนอ่ะ
ได้เบาทำสวย
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
พี่มุเล่นี่เราเปลี่ยนไม่ให้บางลงกว่าเดิม
อันนี้เราไปกึ่งออกให้มันบางปกติมะเลโน่นมะเลเดิมมันอยู่นี่
อีกรอดไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวัสดเจ็ด
เวทเกต
วัดเจ็ดวัดเจ็ด
เวลามันเกินใช่ไหมบูทมันเกินปุ๊บมันก็
ตัด
ไอตัวนี้มันเด้งออก
ใช่ มันจะดีดพูดถึงว่าเราตั้งลมไว้30 ปอนด์
มันทำงานไงอันนี้
แต่อันเนี้ยเราเอา
มันทำไมออกตัวเนี้ย
มะเลเครื่อง 95
ไม่เข้าใจมาปุ๊บแล้วลมออกนี่ใช่ไหมปุ๊บแล้วมันดัน
ใช่
มันบาง
มันออกตัวนี้แรงเกิน
พูดถึงว่าลมมาเนี่ยมันแรงปุ๊บ
ปึ๊บ
ถ้าลมมันเกินที่เราตั้งไว้อะ
มันก็ดันตัวนี้
มันก็ดันปิด
ดันปึ๊บออกตัวนี้เลย
ประเมินมูลค่ามา
เออ
ประมูลเอาเนี่ย
มันดันตัวเนี้ยไปอ่ะ
อ๋อมันเปิดมันเปิดวาล์วอีก
เปิดปิดอ่ะเออ
ถ้
วัดเกต
เอาเครื่องเดียวกับเครื่องนี้กัน
ประมาณนั้น
ตัวนี้
ไปทุกคนไปเจอกันคลิปหน้า
ถ้าถามว่า คนมาซื้อ8-9 หมื่นใครจะมาซื้อ แต่ว่าใช่ไหม
แต่ก็
แต่ว่า
นี่รถใช้งานทุกวันของพี่เอนะ
เหมือนพี่ศักดิ์อ่ะ
นี่
เออ
ใจแกชอบอ่ะ ผมก็ไม่แต่งแต่ผมชอบผมก็เลยแต่งผมไปเรื่อย
สายทำมาหากิน
ประมาณนี้
แต่เฉพาะถ้ารวมหมดนี่ก็มี
อันนี้มันใช้ได้ไหมวัดเกตเนี่ยใช้ไม่ได้เหรอ
มุดมันน่าจะติดไม่ถึง
ติดไหม
ติดไม่ถึง
ติดไม่ถึง
ถ้ารวมหมดนี่ก็มี2-3 แสนพี่
พี่ วัดเกตนี่มันใช้มันมีหน้าที่อะไร
มันไม่รู้อ่ะ
เวลาแบบลมเกินอะไรเงี้ยเหรอหรือว่าไง
มันไม่ ร้อนว่ะ น่าจะ มันไม่ดึงอ่ะ
หมดนี่มี2-3 แสนแน่
ถ้าโครงเนี่ยโครงตัวนี้มัน35,000 โครงนะ39,000ซื้อ40,000
อ๋อ พี่
อันนี้ก็
อันนี้เป็นท่อพักเลยเหรอ
39,000โครงมัน
พี่ถ้าอันนี้เป็นท่อพักมันเหรอ
พอการไอเสียมันกระแทกใบพัดขาดเลย
ไม่ อ๋อ
อันนี้รับรองไม่มีการเปื้อนครับ
ถ้าตรงๆไม่ได้เหรอ
มันกระแทกใบพัดขาด
วันนี้เรามาถึงบ้านเลย
ขาดหมดเลย
อ่ะ
เหมือนว่ามันแรงเกินนี่ไงเหรอ
อันนี้เสียเอก็ขายนะครับ
ไม่ได้ขายป๋า
อะไรขายไม่ได้อะไรเนี่ย
ไม่ขายป๋า
ไม่ขายไม่มีขาย
เทอร์โบ ไม่รู้เทอร์โบของอะไรนะ
ยังอยู่ที่อู่ มันมาอยู่เครื่องที่อู่ตัวหนึ่งแล้วก็
แรงจนน้ำแตกเลยครับน้ำมันเครื่อง
โอ้ยนิ่มเลยอ่ะ เขาแต่งมาอย่างนี้ปกติมัน
ใช้ยังไงหมดเนี่ย
จะแข็งไอ้เนี่ย อันนี้นิ่มหมดเลย
โค้งไม่ได้แต่งป๋า
นะ
โค้งไม่ได้แต่งนะแต่งเครื่อง
แล้ว
อย่างสวย
ตอนนี้
โอ้มันใหม่
อะมีหลายคันมากครับ
อันนี้โครงใหม่อันนี้โครงทำมา
อันนี้โค้งทำมา
ที่แรกผมมองมานึกว่าโค้งสยามอะเนี่ย
โครงก็สี่
ที่จริงแล้วผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่หรอกในเรื่องรถส่งรถไถสูบเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เห็นรถพี่ก็สวยดีครับ
อันนี้ก็อันนี้มีที่นั่งด้วยนะนี่
มีเอาไว้ใช้งานอยู่ 2-3 คันก็เลย
ตัวนี้มาเนี่ยตัวนี้แหละ
ลอง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
วันนี้ได้มีโอกาสมาถึงพี่
ตัวเองมา
ไม่มา
ตัว
บ้าน
เองมาดิ
ของพี่เอสายทำมาหากินนะครับนี่ก็เลย
เดี๋ยวลอง
รีวิวให้ดูเลยแล้วกันสูบเดียวเกาะโบครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ได้ครับ เนี่ย
เนี่ย
เคยเห็นในเพจในอะไรเยอะอยู่แต่เพิ่งเจอกับตัวมันนี่แหละได้ฟังเสียงแล้วด้วยต้องขอขอบคุณมากครับ
เท่านี้แหละ
พี่ก็ลงทุนเสียน้ำมันเครื่องไปประมาณครึ่งลิตร
ประมาณ3 ลิตรได้
3 ลิตรได้
เดี๋ยวเก็บกับแซมเอา
เดี๋ยวเก็บกับแซมนะ
เฮ้ยเบิ้ลไปเมื่อกี้หมดประมาณ3 ลิตร
3 ลิตรเนี่ย
ต้อง
แล้วใช้น้ำมันเครื่องบินนั่นนี่
น้ำมันเครื่อง
ว้าย
แซมต้องจ่ายพี่มา2,000นั่นน่ะ
โอ้ โหสุดจัดเลยครับ
โอ้
แม่อย่างสวย
จัดเลยพี่น้อง
โอเคไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บกรู
รออะไรต่อไป